สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเป็นดวงความรักนะคะของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคม สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็อาจจะดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อ่า เพื่อการบันเทิงก็ได้นะคะ แล้วก็แม่หมอขอขอบคุณนะคะ ผู้อ่านขอขอบคุณ คนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรัก เจอรักที่ดี เจอรักแท้ เจอรักจริงใจนะคะ แล้วก็อยู่เคียงข้างครองคู่กัน จนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ดวงความรักของชาวราศีพิจิกประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอจะพยายามพูดชัดๆนะคะ ให้ชัดถ้อยชัดคำนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า สรุป เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ The Emperor นะคะ ผู้ที่มีความมั่นคงทางจิตใจนะคะ แต่ว่า เป็น ชาวราศีธาตุไฟนะคะ The Emperor นะคะ ตัวแทนธาตุไฟ ราศีเมษนะคะ อาจจะใจร้อนหน่อยนะคะ มีอารมณ์วูมีความวู่วามหน่อย แต่ว่าเป็นคนรักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในความรัก เป็นคนที่จริงจังนะคะ ทำงานก็เก่งนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นนะคะ แล้วก็สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ คนบางคนคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก คุณมีความมั่นคงในชีวิตมากเลยทีเดียวนะคะ มี ทั้งในเรื่องของ การงานการเงินเลยนะคะ แล้วก็ความรักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู กันต่อไปนะคะว่าความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณบางคนบางท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนบุคคลบุคคลในเครื่องแบบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในช่วงนี้ สถานการณ์ในช่วงนี้ไพ่เจ็ดถ้วย ให้ระวังในเรื่องของความรักที่ เอ่อ ไม่เปิดเผยความจริงซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีเป็นความรักความลุ่มหลง แต่ว่าคนหนึ่งเปิดหน้ากาก แต่ว่าคนหนึ่งใส่หน้ากาก แสดงว่ามีคนหนึ่งที่มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ขอให้ระวังในตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า มีคนหนึ่งที่ทุ่มเทที่มอบหัวใจให้ แต่ว่าอีกคนหนึ่งกลับเป็นฝ่ายที่มีหน้ากากที่สวมหน้ากากอยู่ที่อาจจะยังไม่เปิดเผยความจริง ยัง ยังมีเรื่องปิดบังเราอยู่นะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ สิ่งที่มุ่งหวัง ราชาถ้วย คุณมีความหวังที่จะมีความรักที่เติมเต็มนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะเหงานะคะ ก็เลยต้องการความรัก ต้องการคนเข้ามาเติมเต็ม ต้องการคนมามอบความรัก ต้องการคู่ชีวิตนะคะ คู่คิดนะคะ อดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมานะคะ เจ็ดเหรียญ ความรักของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ก็ได้ หรือไม่ก็ เอ่อ คุณจะไม่แคร์ไม่สนในเรื่องของฐานะ ขอแค่ว่าเขารักคุณ เอ่อ เขารักคุณแล้วก็คุณรักเขานะคะ เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าคุณคิดว่าแล้วค่อยเก็บหอมรอมริบช่วยกันทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัวกันไปก็ได้ หรือไม่ก็คุณอาจจะคิดว่าคุณก็มีระดับหนึ่งแล้ว คุณไม่ได้ลำบากขัดสนในเรื่องของการเงิน คุณก็เลยไม่สนใจตรงนี้นะคะ ขอแค่รักคุณจริงๆก็เพียงพอนะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น The Magician ให้ระวังในเรื่องของ The Magician ก็คือ เขาอาจจะมีเรื่องไม่อยากไม่อยากใช้คำว่าหลอก เขาอาจจะมีเรื่องที่ เขาอาจจะเก่งที่ทำให้เราเชื่อเขาได้ว่ามันเป็นแบบนั้น สถานการณ์เป็นแบบนั้นประมาณนี้ค่ะ The Magician หรือไม่ก็คนคนนี้มีความเก่งมีความฉลาดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีความเก่งความฉลาด เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยาย The Magician กันนะคะ Justice นะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือความรักที่ยุติธรรมนะคะ ที่ซื่อสัตย์ หรือไม่ก็บางคนบางท่านได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางอย่างจะมีการสะสางนะคะ จะมีการสะสาง คุณจะได้รับรู้ความคุณไม่ใช่ไม่ใช่คุณจะได้รับรู้ คุณได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องรู้นะคะ เหมือนเนี่ยสถานการณ์สถานการณ์ของคุณในช่วงนี้ก็คือมีคนใส่หน้ากากอยู่ และตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่าความจริงเป็นอย่างไรนะคะ The High Priestess นะคะ บางคนเฝ้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตกันนะคะ ไพ่อนาคต The Strength นะคะ อาจจะมีความยากลำบากมีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณยอมไหม คุณไม่ยอม คุณสู้นะคะ คุณสู้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันนะคะ คุณสู้เพื่อคนที่คุณรักนะคะ สิบเหรียญ คุณสู้เพื่ออความมีรักที่ดี สิบเต็มสิบนะคะ คู่ของคุณคนคนนี้สนับสนุนในเรื่องของการเงินดีมากเลยนะคะ สิบเหรียญนะคะ สิบเต็มสิบเลยนะคะ คุณแสดงให้เขารับรู้ว่าคุณจริงจัง คุณมีความ แสดงว่าคุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณน่ะรักเขาจริงๆนะคะ จริงใจกับเขารักจริงนะคะ ถึงคุณอาจจะมีไม่เท่าเขานะคะ แต่คุณจะทำให้เห็นว่าคุณนี่แหละ มีแค่ใจนี่แหละ แต่คุณก็รักเขาจริงๆนะคะ ปัญหาที่ยากลำบากที่เข้ามา คุณจะแสดง คุณจะผ่าน คุณจะแสดงให้เขาเห็นว่าคุณไม่ท้อ คุณไม่ถอยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เพื่อคนรักของคุณนะคะ เรามาดูตำแหน่งและปัญหาแนวทางแก้ไขนะคะ ตำแหน่งและปัญหาแนวทาง <laughs> ขอโทษนะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไข ไพ่สิบถ้วย เมื่อกี้คุณได้ไพ่สิบเหรียญ เป็นคู่ที่สนับสนุนในเรื่องของการเงินดีมาก แล้วก็แนวทางและการแก้ไขปัญหานี่คือ พวกคุณไม่มีปัญหาใดๆเลยนะคะ รักกันดีดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่าก็มีคนคนหนึ่งที่ใส่หน้ากากอยู่แต่ยังไม่ถอดหน้ากาก แต่ระดับหนึ่งก็คือมันเป็นเลขสิบ เขาก็ให้ใจกับคุณแล้วเหมือนกันนะคะ เขาเอ่อดูอยู่ว่าคุณน่ะจริงใจกับเขามากแค่ไหนนะคะ แล้วสักวันเขาจะถอดหน้ากาก เปิดเผยตัวตนของเขาให้คุณได้รับรู้นะคะ อิทธิพลรอบข้างนะคะ ว้าว ชาวราศีพิจิกยินดีด้วยนะคะ คุณมีความไพ่สี่ไม้เท้านะคะ บางคนบางท่านนะคะ ได้มีโอกาสมั่นหมายแต่งงานกันได้เลยนะคะ ไพ่แห่งความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่ของการจัดงานเฉลิมฉลองนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆไพ่ The High Priestess ด้วยนะคะ หมายถึงว่าขอถ้าใครที่ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในเรื่องของความรัก คุณจะเป็นจริงนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ ความคิดภายในใจของคุณ บางคนบางท่านถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ เพราะว่าคุณเป็น The Emperor บางคนบางท่านอยู่ต่างประเทศก็มีนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็มีนะคะ พวกคุณเป็นรักทางไกล <coughs> ขออภัยนะคะ พวกคุณวางแผนกันที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เดินทางไปเจอกันนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปนะคะ เก้าเหรียญ พวกคุณ คุณมีความรักที่ดีนะคะ ก็คือเปิดเผยต่อสาธารณชน คุณไม่ปิดบังว่าคนคนนี้เป็นแฟนของคุณ คุณให้เกียรติแฟนของคุณอย่างมากนะคะ คุณให้เกียรติแล้วก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี ดูแลทั้งเรื่องจิตใจของเขานะคะ จะทำให้เขาสบายใจ เพราะว่าคุณต้องการที่จะแสดงออกถึงความจริงใจให้กับเขานะคะ ให้เขาได้รับรู้ ให้เขาได้เปิดใจกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ดวงความรักของชาวราศีพิจิกถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็ขอให้ ดูกันนะคะ ศึกษาดูและดูใจกันสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วค่อยคบกันก็ได้นะคะ เพราะว่า เรารอดูความจริง รอดูวันที่เขา ถอดหน้ากากว่าเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่สิบ ถ้วยนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นชุด Rider Waite นะคะ ก็คือเป็นไพ่ครอบครัวเลยนะคะ แต่ว่าไพ่ชุดนี้จะมี เหมือนผู้หญิงเขายังใส่หน้ากากอยู่ ก็ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับผู้ชายคนนี้ ฉะนั้นเราต้องดูไปอีกนะคะ อีก step หนึ่งนะคะ แต่ว่าไพ่ออกมาดีเหมือนกัน อิทธิพลรอบข้างนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ Release your ex นะคะ ให้คุณปลดปล่อยอดีต ถ้าใครมีอดีตนะคะ ที่เจ็บปวดที่มันไม่ดีนะคะ ขอให้มันขอให้คุณลืมมันซะนะคะ ขอให้คุณลืม แล้วก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง รักตัวเองมีความสุข ทำให้ตัวเองมีความสุข มีคุณค่านะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็สิ่งอดีตก็คืออดีต ขอให้ลืมมันไปนะคะ ถึงลืมไม่ได้ แต่ขอให้ ไม่ต้องนึกถึงมันบ่อยก็ได้ คือเราใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขก็เพียงพอนะคะ อดีตไว้เป็น เรื่องสอนใจ ของเรานะคะ ว้าว Make the effort นะคะ รักใครให้แสดงออก ใครรักคุณรักใครนะคะ ก็ขอให้แสดงออก แล้วก็แสดงความชัดเจนกับเขาด้วย ไม่ต้องใส่หน้ากากกันก็ได้ ขอให้ถอดหน้ากากนะคะ เขาจะได้รับรู้ว่าคุณจริงใจกับเขานะคะ มากแค่ไหนนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ Financial and Career นะคะ เรื่องนี้บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องของการเงินการงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ ยังไงขอให้ คุยกันปรึกษาหารือกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็ตกลงกันให้ดีว่าเราจะใช้เงินไปอย่างไรหาเงินไปอย่างไรนะคะ ขอดูอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ชื่อ Angel Answer นะคะ เป็นไพ่ Oracle Peaceful Resolution นะคะ สันติภาพนะคะ การ เป็นอิสระนะคะ มีการ จะพูดว่ายังไงดี สันติภาพก็คือ อ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ในสังคมในชีวิตของคุณนะคะ Listen in your situation นะคะ ฟังตัวเองนะคะ ขอให้คุณ ดูว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ว่าหัวใจของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Communicate clearly นะคะ การสื่อสารขอให้เคลียร์ ขอให้พูดกันให้จบนะคะ อขอให้มีการสื่อสารที่ดีทั้งสองฝ่ายทั้งคุณและเขา ขอให้พูดคุยกันดีๆ มีปัญหาอะไรคาใจขอให้เคลียร์กันนะคะ อย่าได้เก็บไว้ไม่งั้นมันจะเป็นระเบิดเวลาก็ได้นะคะ มีอะไรขอให้พูดคุยกัน ด้วยความจริงใจนะคะ เปิด เปิดเผยนะคะ ตัวตนเปิดเผยออกมาเลยว่าเราต้องการแบบไหน เขาต้องการแบบไหนนะคะ เรามาคุยกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ จะได้ คบกันยืนยาวนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ สมหวังในความรัก มีรักที่ดี รักที่จริงใจ รักที่ซื่อสัตย์นะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ